สวัสดีครับ ครับสวย เออ อ้าว หอมแก้มก่อนอันเอายังเลย
เอาเลย
เอาหอมแก้มก่อนลูกอ้าวฝึกหอมแก้มก่อนลูกหอมแก้มก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เออจำไว้นี่ฝึกแล้วครับถุงทองเรา
เออ
อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บแหมจุ๊บดีๆจุ๊บดี เออจำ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  โอเคอ่ะจุ๊บก่อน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 จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บดีๆ จุ๊บดีๆดูดี เออ
ฟาดแต่ดังปัวเลย
จามหักหมด โอ้ยจามหักหมด จามฟันหักหมดจามเอาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน มันจะมาจกแต่ถุงนี่ โอ้จกแต่ถุงเสื้อนี่ ถุงเสื้อออกก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บดีดีเสียจุ๊บ เออจุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บก่อน
จุ๊บแก้มสิ
จุ๊บจุ๊บ เออจำ จุ๊บก่อนจุ๊บ เออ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 เก่ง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  จุ๊บเองจุ๊บจุ๊บก่อน เออเก่ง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  จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บไม่มีจุ๊บ เออจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เออเก่ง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 โอ้เก่งมากเลย เก่งมากอ่ะจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เออจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เออเก่งมากเลยถุงทอง เก่งมากเก่งมากเดี๋ยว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  เดี๋ยวเอากล้วยก่อน กล้วยก่อนได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว เริ่มจะได้แล้ว เริ่มจะเป็นแล้ว วันละนิดวันละนิดก็พอ นี่มีกล้วยมาล่อ อ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวจุ๊บมาเอาแบบนี้จุ๊บ เออ ทำเอาจุ๊บก่อน <laughs> จุ๊บดีๆ จุ๊บ โอเคเก่งมากเก่งมาก นี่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 เอาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บเดี๋ยว จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บก่อนจุ๊บดังๆ โอเค
เออ
จำจำจำไว้จำไว้ ว้าเริ่มได้เลยเว้ยเดี๋ยวจะซื้อห่วงมาให้เล่น จุ๊บ จุ๊ โอเค เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว โอ้ได้กินแล้วติดใจเลยนะครับโอ้ได้กินแล้วรู้จักที่หอมแล้วเขาเนี่ย เออ โอ้
เออ
ไม่ต้องบอกแล้ว ไม่ต้องบอกแล้วไม่ต้องบอกแล้วโอ้ โอ้ ไม่ต้องบอกแล้วเอา เอาลูกอ่ะก็ดิ โอ้ไม่ต้องบอก โอเค ไม่ต้องบอกเลยเอาให้รางวัล จำจำเอา เออ เออไม่ต้องบอกแล้วเก่งมากเก่งมากรูปหล่อได้กิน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  เอาหอมแก้มก่อนลูกหอมแก้มก่อนลูกจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ลูก เออเก่งมากครับโอ้ยเก่งมากเอาพักผ่อนก่อนลูกโอ้ไม่พักเลยโอ้ถ้าเป็นอะไรก็เป็นเร็วๆโอ้ โอ้ เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากโอ้ยวันนี้เก่งมาก อืม อืมเก่งมาก โอ้ยเก่งมากเก่งมากเก่ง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  อารางวัลไปกิน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูว่าจะลืมไหมเดี๋ยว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 มาซอยกล้วยก่อน เดี๋ยวมาตัดกล้วยก่อน จะลืมไหม ดูก่อน เดี๋ยวเก็บให้ขยะเดี๋ยวเก็บให้ดูเดินวนดูเดินวน เดินวนเดินวน จำได้บ่ จำได้บ่เอาเดี๋ยวเอากล้วยให้กินไปอีกก่อน
อืมเหยียบขี้
มาลูกมา โอ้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 เอาหอมแก้มมา โอ้ไม่ลืมเว้ยไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืมเอาเอาเอาให้กิน อ่ะจุ๊บก่อน โอ้ เออ เก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากเก่งเก่งเก่งโอ้ โอ้ โอ้ เก่งมากเลยเก่งมากเลยลูกเอา อ่าเก่ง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 โอ้โอ้ โอ้ โอ้เก่ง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 เอาหอมแก้มก่อนลูกหอมแก้มก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนหอมแก้มก่อนลูก จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเค โอ้ยเก่งมากครับ โอ้เป็นช้างที่ฉลาดมากเลย ฝึกอะไรแต่ละอย่างไม่พอเขาแป๊บเดียวก็ได้เลย ทันที ออกอีกหอมอีกหอมอีกหอมอีก โอ้จุ๊บ อืมอืม หอม หอมลูก หอมอีกไหม อืม อืมเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมันพี่ถุงแล้วคราวนี้ แต่เก่งมันพี่ถุงแล้วเราจะเก่งแล้วลูกเก่งแล้ว โอ้ ไม่ต้องบอกเลย โอ้ ดังๆมาลูก โอเค เก่งมากลูกเก่งมาก เก่งมากลูก อืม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 ใส่ อืมเก่งมากลูกเอาเอา โจ้ตบหัว โอเคครับโอ้ยเก่ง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 
เอาหวัดดีครับด้วย
สวัสดีครับยังไม่ได้เดี๋ยวจะลืม กำลังจำ กำลังจำหอมแก้มอยู่ กำลังจำตัวนี้อยู่โอ้ อ้าวสวัสดีครับแล้วเสียงแล้วเสียงสวัสดีครับก่อนแล้วโอ้สวัสดีครับก่อนเสียงก่อนแล้วเสียงก่อน มันจะหอมแก้มแล้วมันลืมอีกแล้วสวัสดีครับเสียงแล้วเสียง เสียงสวัสดีครับ มันลืมนะ เสียงแล้วเสียงก่อนลูกเสียงก่อนครับ ครับก่อนโอเค เสียงอันนี้เสียงเอาหอมแก้มด้วยหอมแก้ม โอ้ไม่ลืมหอมแก้มไม่ลืม โอเคเอา เอา สวัสดีครับออกเสียงมาลูกสวัสดีครับออกเสียงก่อนเสียงก่อนลูกเสียงก่อนเสียง เสียงก่อนลูกเสียงก่อนสวัสดีครับเสียง ครับเสียงแล้วเสียง เสียง ลืมแล้วไม่ลืมอ่ะ
ลืมแล้ว
สวัสดีครับก่อนแล้วเสียงก่อนแล้วเสียงก่อนเสียง เสียงก่อนเลย เออดังเสียงดังดังหน่อย โอเค อ้าว จำได้อยู่โอ้หอมหอมอย่างเดียว หอมอย่างเดียวเลย อืมแก้มแดงหมดแล้วมั้ง แก้มฉัน จะตกถุงเสื้ออยู่นี่อ่ะจุ๊บก่อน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  โอ้โหตบหัวทำไมโอ้โห
ก็
โอ้ไม่เอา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  ไม่เอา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 แบบนี้เออ
เออ
จุ๊บ โอเค จำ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 โอ้มีลูกเล่นเนี่ยมีลูกเล่นด้วยนะ มีการหยอกตาด้วยเออจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน เออนี่ โอเคมีการหยอกตาด้วยนะนี่มีการเคาะหัวตาด้วยว้าวว้าว โอเค อ่ะจุ๊บจุ๊บ โอเค จุ๊บก่อน แหม โอเค
<laughs>
อ้าวอ้าวฝึก
มันไส้เด้
ฝึกง่ายมากเลย เออทำไงได้แค่ โอ้ เก่งเก่งเก่งลูกเก่งเก่งเก่ง เก่งแล้วลูกเก่งแล้วลูกนั่นนั่นนั่นหล่นแล้ว จุ๊บก่อน เออ
ว่า
เออจุ๊บก่อนจุ๊บดีหอมแก้มก่อนหอม เออ หอมแก้มก่อน หอม โอเค เอาเอารับรางวัลไป
มันได้สิบก่อน
อ้าวสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงก่อน ครับเสียง ครับเสียงเสียง โอเคสวัสดีครับเสียงก่อนลูกเสียงก่อน เสียงก่อนลูก เสียงก่อนลูกเสียงก่อน ขอบคุณครับเร็วขอบคุณครับได้แล้ววิชานี้สวัสดีครับก่อนเร็วครับก่อนเสียงก่อนเสียง เสียง โอเค อ้าว พอแล้วแก้มแดงหมดแล้วพอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเออ ดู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 เล่นตาดูดูเออ โอเค เอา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 สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
จ้า
อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ก็เรียกสวัสดีครับก็ลูกสวัสดีครับก่อนเออสวัสดีครับโอ้ ไม่หวัดดีเลยหอมอย่างเดียวฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับฝากกดติดตามช่องพลายถุงเงินโอ้ยของทองของเรานะครับ เป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปดีๆให้ดูทุกวันเลยครับผม อืมขอบคุณครับ